ทำเองกินเองวันนี้ผมจะมาทำปลากระป๋องยักษ์ที่มีขนาดถึง 40 กิโลกรัมที่สามารถกินอิ่มได้เป็นเดือนๆเลยมาลุ้นกันว่าปลากระป๋องยักษ์นี้จะทำสำเร็จหรือไม่รสชาติจะเหมือนของจริงแค่ไหนและทีมงานคนไหนจะชนะการประมูลไปได้ปลากระป๋องยักษ์นี้ไปครอบครองโย่โย่ทุกคนมาแล้วมาแล้วรอบนี้อลังการกว่าเดิม เอาอีกแล้ว คือครั้งที่แล้วอย่างที่ทุกคนเห็นมาร์ชเมลโล่เห็นไหมผมลงทุนไปประมาณ 3,000 บาทได้มาร์ชเมลโล่ประมูลแค่ 1,500 ครอบได้ไปรอบนี้ใหญ่กว่าเดิมรอบที่แล้วมันไม่ใช่โปรตีนรอบนี้โปรตีนผมจะมาเปิดประมูลปลากระป๋องโลซ่ายักษ์
มันมายอดเยี่ยมเลย
คือปลาเนี่ยมันมีโอเมก้า3โอเมก้า4และโอเมก้า
โอเมก้า
ยังไงต่อว่ามันทำให้คุณเนี่ยมีสุขภาพที่ดีกินปลาแล้วบำรุงสมองกินปลาแล้วฉลาดคุณได้ยินคำนี้ไหม นี่แหละผมกำลังจะทำให้คนในสตูฉลาด
เฮ้ยนี่คุณจะว่าคนในสตู
ไม่ผมแค่จะบอกว่ามันบำรุงสมองให้เราแบบคล่องแคล่วว่องไวสติปัญญาดี
ถ้าปลาฉลาดมัน
มาสะกิดกูเลยนะเว้ยผมจะทำไซส์เท่านี้
เท่าไหร่นะ
เท่านี้เฮ้ย
คุณใช้ปลาอะไรครับเชฟ
อันนี้เขาใช้ปลาแมคเคอเรล ผมอ่ะ ใหญ่กว่านั้นปลาแซลมอน
เฮ้ย
ปลาแซลมอนพรีเมียมนะครับแซลมอนของแท้ผมเปิดประมูล เริ่มต้นที่19 บาท
เฮ้ย20ไวจัง
350
400 400แล้วตอนนี้อยู่ที่400มีใครให้มากกว่านี้ไหม
ผมให้500 500 55
โอ้ขยะมา อันนี้ไม่ดี
เท่าไหร่แล้ว
555
555
ผมให้700เลย
เฮ้ย
790
800ไป1,100 1,100เฮ้ยเอานี่นะครั้งที่แล้วกินได้สัปดาห์เดียวอันเนี้ยผมว่ากินได้2 สัปดาห์เลย
เฮ้ย
ปลามันตัวใหญ่
แล้วเก็บในไหนคะ
เรามีกระป๋องให้
เอา 1,400
พิมพ์ให้ 2,000
ปล่อยเงียบเลย
พอเท่าไหร่
ไม่ปิดตาไม่ปิดตา
เลื่อมสาย
ตอนนี้อยู่ที่ 2,000
2,000
นับหนึ่ง
ไม่ช่วย 2,000 เหรอ
ยอมไหม
2,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
2,200จะไปกับแสงสีจะปีกที่สวยสวย2,200พิเศษละ2,200นับครั้งที่หนึ่ง
2,500
มาอีกแล้วอ่ะ2,500
ยอมไม่ได้เอาอีกแล้วเหรอ
พิมพ์ให้ 2,700
เฮ้ย
พิมพ์ไม่ยอมว่ะ
เอาแล้ว
คุ้ม2,700ยังคุ้มแค่ค่าปลาก็หลายพันแล้ว2,700ครั้งที่หนึ่ง2,700ครั้งที่สอง
ผมให้ 3,000 เลย
3,000 บาทครั้งที่หนึ่ง 1,000 บาทครั้งที่สอง
ผมให้ 3,500
เฮ้ย
ปิดตัวเองไง
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวคนอื่นสู้ไง
3,500 บาทครั้งที่หนึ่ง3,500 บาทครั้งที่สองของท็อป3,500 บาทครั้งที่สามครับ
เฮ้ย ได้ปลากระป๋อง
ขอบคุณสำหรับการประมูลในครั้งนี้นะครับ
ชอบมาร์ชเมลโล่ครั้งที่แล้วครับ
อันนี้อ๋อโอเคอันนี้
หวังว่าคราวนี้จะทำได้ดีเหมือน
โอ้แน่นอนครับคุณชอบรสชาติแบบไหน
ชอบแบบเปรี้ยวอมเค็ม
โอเคครับเราไปทำอาหารกันดีกว่าครับ และที่เราจะทำนะครับผมเราจะทำลงบนกระทะอันนี้อันใหญ่บิ๊กบึ้มที่เคยบอกคนดูไว้นะครับผมเราจัดมาแล้วนะครับไซส์นี้ก็ไซส์โคตรใหญ่นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะทำการต้มปลาในกระทะนี้นะครับในหม้อนี้นะครับนี่ครับปลาที่เราจะใช้นี่คือปลาแซลมอนนะครับขนาดใหญ่ที่มันว่ายทวนน้ำอ่ะทุกคนคืออันนี้แหละ
ดิ้นอยู่ไหมยังดิ้นอยู่ไหมอุ้ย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 
ยังมีชีวิต
พอใจยัง
มีชีวิต
ยังมีชีวิตอยู่
ดิ้นอยู่
เราคว้านออกหมดแล้วครับแต่ยังไม่ขอดเกล็ดนะครับไซส์นี่ไซส์ใหญ่มากนะครับบอกเลย
ตัวใหญ่จริงปลามาจากไหนครับ
จากนอร์เวย์ทุกคนครับแซลมอนนอร์เวย์นะครับปลาที่นอร์เวย์มันจะมีความแบบว่ายทวนน้ำด้วยความเร็วที่มากเพียงพอมันทำให้ตัวเนื้อของปลาเนี่ยมีโปรตีนเยอะมากกว่าไขมัน เอากำลังใส่น้ำมาก
ำลังใส่น้ำ
เอากำลัง
เอากำลัง
บุรี
โอ้ย
เราทำการเอาปลาลงไปล้างนะครับผม
ไงต่อครับเชฟ
ตั้งเตาแล้วใส่น้ำลงไปใส่น้ำลงเตา คลุกเกลือใส่ปลาเล็กน้อยครับ โรยเกลือ
เฮียโคตรตกอ่ะ
เอาปลาลงไปต้ม ใส่เกลือลงไป สวยงามทุกคนให้ปลาแหวกว่ายในน้ำทุกคนเดี๋ยวผมจะไปทำมะเขือเทศก่อนนะครับจากนั้นครับผมเราทำการเตรียมมะเขือเทศครับผมเอามะเขือเทศสดๆนะครับมาปอกขั้วออกนะครับผม
ปอกขั้ว
นี่
ให้มันเป็นอย่างนี้
ยังไง
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
แล้วก็ทำการครับหั่นมะเขือเทศเป็นชิ้นเล็กๆครับผมสี่ส่วนหั่นอย่างนี้เก็บไว้นะครับ
อร่อยหรือเปล่าไม่รู้แต่ตอนนี้ปลาดิ้นแล้วนะครับ
เดือดแล้วเหรอ
อุ้ยเนี่ย
อุ้ยเชฟกำลังเดือดเลยครับ
ปลาของเราเดือดปุดๆเลยครับแล้วตอนนี้ครับผมได้กลิ่นคาวของปลาครับ
จะทำยังไงล่ะเชฟ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปหาของดับคาว
กลิ่นคาวค่อนข้างรุนแรงอยู่นะฮะ
เดี๋ยว มีอะไรดับคาวไหมสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ย
ต้องตะไคร้ใบมะกรูด
อ้าวตะไคร้มีไหมครับ
ไม่มี
โอเคครับตะไคร้ใบมะกรูดข่าต้องซื้อ
ครับไอ้บูมาแล้ว ต้องรีบ
ขอบคุณมากเดี๋ยวให้เลื่อนยศเลย นี่เราได้ของมานะครับ
คุณผู้วาวนะเมื่อกี้
ไอ้นี่มันรู้เยอะ ดูทำเองกินเองเยอะไอ้เนี่ย มา ไปตรงนี้เอาจีๆปากเปียกหมดแล้ว
เอาอ๋อไม่ใช่หรอพี่
โอ้โห
มันก็ยัง
มันเปียกหมดแล้วโอเค
ดับตาดับตา เฮ้ยโยนใส่ไปเลย
ใส่มันลงไป
ขึ้นนะเชฟนะ
ดีขึ้นเลยอ่ะ
ทันตาเห็น
ใช่
ระหว่างนี้ครับเราจะตั้งเตาอีกหม้อหนึ่งนะครับ หม้อนี้เราจะทำการต้มมะเขือเทศเพื่อทำซอสนะครับ ปิดฝาแล้วทิ้งไว้รอมะเขือเทศสุกครับผม
ทำอะไรครับเชฟ
ลองดูอีกด้านหนึ่งว่าเป็นยังไงบ้างหนังหลุดไหม
โอ้แตกนะครับมันให้อารมณ์เหมือนต้มยำเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับอร่อยแน่นอนบอกเลย มะเขือเทศเริ่มสุกแล้วครับผมตักมันชักทิ้งไว้ครับ
เอามาดิ
พอดีหม้อเราเล็กครับเราต้องต้มอีกเซตหนึ่งนะครับ
มะเขือเทศพี่
มะเขือเทศลงมา
มะเขือเทศ
มะขามเทศ
ต้มทิ้งไว้ครับ ต่อไปทำการปั่นมะเขือเทศต้มให้ละเอียดครับนี่เครื่องมือที่เราใช้
โดนอะไรโดนอะไรกระเด็น ตกใจเลย
โอเคครับทำการปิดแก๊สครับตรงนี้ปลาของเราน่าจะเริ่มเปื่อยแล้ว
ใช้ได้แล้วนะครับ
ค้ามาดูเหรอ
มาเช็คความสะอาดของโอ้โหปลามันอ้าปากอย่างนี้เลยครับ
แล้วนะกูขัดใจมึงมาก
อะไรอ่ะ
จมูกมึงแลบทั้งสองข้าง ไม่ขาวอ่ะ
มันไม่ขาวเพราะว่ามันเป็นฟิชมันไม่ใช่วัว
เป็นมุกอังกฤษไงไอ้ทางอังกฤษเป็นไงเป็นไง
So bravo
หน้าผมดิ
โอเคกำลังตึงอยู่
เขาแบกิวคนนี้แบเลย
ไม่นับอันนี้ไม่นับ
ครับแบกิวนี่พี่อะไรแบอะไร
แบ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 
support มา support
สายไฟ ตอนนี้เราวิทน้ำออกจนหมดแล้วครับต่อไปนะครับเราจะต้มน้ำมะเขือเทศลงไปในนี้นะครับผมทำการเทน้ำมะเขือเทศลงไปครับผม เหมือนปลาป๋องแล้วครับ
มันต้องส้มๆกว่านี้
คุณอยากได้ส้มกว่านี้เหรอลูกค้าเขาบอกว่าไม่ส้มพอเดี๋ยวผมจัดให้ ใส่ลงไปอีก
ค่อนข้างจะกระเฉาะนิดนึงนะฮะคราวนี้เราจะทำไงต่อครับ
จากนั้นตั้งเตาครับใช้ไฟอ่อนๆครับผม
เยอะโคตรคมอ่ะ
คนน้ำมะเขือเทศให้เข้ากันครับ
เชฟลองชิมดูไหมครับ
มันอร่อยนะ
เฮ้ย
ขอชิม
เป็นไงครับรสชาติ
อร่อยแล้ว
คล้ายๆไปทางปลากระป๋องย่านไหนครับสามแม่ครัวหรือว่าโรซ่าครับโอ้ยเฮียโรซ่าเลยเหรอ
โรซ่าครับ มานี่เดี๋ยวผมจะให้ใครที่ลิ้นดีๆ
มาผู้เชี่ยวชาญทางด้านกินปลากระป๋องนี่
มาอีกแล้ว เฮ้ยอร่อยอยู่ เฮ้ยแต่อร่อยจริงว่ะมันเข้มๆนะ
ตอนนี้เรารอตุ๋นให้น้ำมะเขือเทศและซอสมะเขือเทศเข้าไปในตัวปลานะครับผมจะไฟใช้ ผมจะทำการใช้ไฟกลางๆนะครับ
เพราะอะไรครับ
พอดีครับ
อ๋อโอเคครับ
พอดีครับ
เมื่อกี้สงสัย
โอเคครับผ่านไป2 ชั่วโมงครับทุกคนนะครับเราตุ๋นทิ้งไว้เราปิดแก๊สนะครับผม นะครับทิ้งไว้ให้เย็นนะครับ
เอาพัดลมมาทำอะไรครับ
ขอให้มันเย็นดูพัดลมเนี่ยขนาดกับเตาเรา
พัดลมเล็ก
อนาถามากตัดพัดลมมาเลยดีกว่า
เฮ้ยเอาเลยว่ะ
เอาพัดลมมาเลยได้ใช้อยู่แล้วศัตรูเราอะ
เฮ้ยเอาอะไรมา
มาครับเอาอะไรมาน่ะเฮ้ยพัดลมมาอีกแล้วอยากได้ตะไคร้มาอยากได้พัดลมมา ขอบคุณคลิปนี้ครับฮาซาฮิ
เขาสปอนเหรอ
ฮาริไม่จ่ายแต่พี่บี้จ่ายเฮ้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 ย
โอ้ย เอ้า
ขาด
ทางละเรามารีวิวพัดลม
กลายเป็นคลิปรีวิวพัดลมแล้ว
อันนี้แค่แท่นอ่ะประกอบโอ้เฮ้ยจัดไปเกมถอดออกอันนี้ก่อนก็ได้อันนี้ก่อนอันนี้ ทีมงานเรา ทำได้ทุกอย่างครับ
เฮ้ยพี่ โอ้ยหัว พัดลมไม่ชอบพี่บี้
เรียบร้อยพัดลมใหญ่ครับ
เรียกได้ว่าเป็นแบรนด์ชั้นนำนะนี่อันนี้ก็เป็น <laughs> ฮิตาชิเหมือนกัน เฮ้ยเฮ้ยเกี้ย มึงล็อกมันยังวะ
โอเคครับ
แล้ว
ได้พัดลมแล้วครับ หลังจากที่เราทิ้งปลาไว้ประมาณ2 ชั่วโมงนะปลาตอนนี้เริ่มเย็น ทุกคนเดี๋ยวเราจะทำการเอาปลาใส่ลงไปในกระป๋องนะครับกระป๋องนี้ก็ทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับโอเคครับทำการตักปลาครับใส่กระป๋องครับผม ทีนี้เอียงหม้อ
นี่ไงอุ้มปลามือเปล่านี่เก็บชิ้นไว้ก่อน นี่
เอา
หมับเข้าไป
โอ้
ว้าว ไม่
หัวขาด
หัวขาด
ดีนะไม่ใช่กูที่เป็น3,500นะ
โอ้ย
ยกไปโอเคครับ บรรจุภัณฑ์ครับ บรรจุแล้วก็ ล็อกกระป๋องให้เรียบร้อยครับผม โอเคครับติดสติ๊กเกอร์ครับผม
เดี๋ยวนะต้องมีคนช่วยประสานตรงกลางแล้วโคม่า <laughs> นี่โคม่า มีแต่โรซ่า
เรียบร้อยปลากระป๋องโคม่าครับ
ไหนคุณหยิบมาดูใกล้ๆมันเขียนว่าอะไรบ้าง
นี่เดี๋ยวผมอธิบายนะครับ
อันแรกก่อนเลย
แคลเซียมสูงแน่นอนนะครับอย.ไม่มีน้ำหนักสุทธิ5 กิโลกรัมครับผมเนื้อ3 กิโลกรัม
โอ้ถือว่าเยอะนะ
เป็นปลาแซลมอนในซอสมะเขือเทศตาโคม่าครับข้อมูลโภชนาการความลับสูตรลับของความอร่อยซึ่งทุกคนเห็นไปแล้วแหละแต่เรามาแกะสูตรให้ดูนะว่าทำยังไงอยากรู้นะครับกดไลค์กดแชร์เยอะๆนะครับผมปริมาณสุทธิไม่บอกครับพลังงานครับแสนแคลอรี่อีกแล้วครับตัวนี้จัดไขมันนะครับ55 กรัมโซเดียม160 มิลลิกรัมไม่เยอะมากกำลังดีครับโอเคเดี๋ยวเราจะเอาสิ่งนี้ครับไปให้
เจ้าของชนะการประมูล
มาแล้ว มาครับมา
เฮ้ย
มาแล้ว
เอาเชิญเลยครับเปิดงานนะครับอันนี้ของคุณแล้วผมให้คุณ
คาดหวัง
มันไม่เต็มฟองเหรอมันเหลือครึ่งฟองเหรอฮะ
คือพอดีผมคำนวณปริมาณ ของมะเขือเทศผิดพลาดจริงๆผมต้มมันเยอะแล้วทีนี้พอทำไปทำมามันหดลงแต่จริงปลามันตัวใหญ่มากอันเนี้ยน้ำมะเขือเทศมีนิดเดียวซอสมะเขือเทศแต่ปลามันตัวใหญ่จริงๆเดี๋ยวผมให้คุณตักดูอ่ะ
อุ้ย
ลองกินดู
คำใหญ่ๆคำใหญ่ๆเฮ้ยมันยังดุนอยู่เลยนะ เฮ้ย
บอกแล้ว
เฮ้ยอร่อย
เฮ้ย
อันนี้อร่อยจริง
ไม่โกหกอันนี้ไม่โกหก
เฮ้ยแววตาเชื่อถือได้คุ้มไหมคุ้มคุ้มไหม3,500คุ้ม
พวกคุณต้องซื้อ
จะแบ่งเพื่อนไหมอาจจะแบ่งเพื่อนไหม
แบ่ง
ผมเลี้ยงกระเพาะปลาก
ระเพาะปลา
เฮ้ย
ปลากระป๋อง
เดี๋ยวกระเพาะปลา
เนื้อปลาแน่นๆเลยทุกคน
อร่อยว่ะอร่อยจริง
ตกใจเลย ตอนนั้นบอลที่บอกว่าอร่อยนะอร่อยนะ
ไม่ใช่เหรอ
อันนี้ของจริงเฮ้ย
โอเคโอเค พี่ก๊อฟ
อร่อยจริงอร่อยจริง อร่อยจริง อุ้ยเหมือนเลยอร่อยว่ะ
ไงพิมพ์มา
ชอบป้อนผมคนนี้
พิมพ์
ตัวนะ เอ้า
กะทิเขาอร่อยกันแล้ว
พี่ให้ตบเลยถ้าไม่อร่อยอ่ะ
อันนี้โกรธอยู่แล้วโกรธอยู่แล้ว
นะคะ
ครับผม
อุ้ยกินได้
เฮ้ย
อร่อยอร่อยจริงอุ้ย อร่อยจริง
มันอร่อยกว่าแบบปลากระป๋องบางแบรนด์จริงๆนะ
เฮ้ยอย่าไปพลาดพิงเขา
กูทำเองยังไม่รู้เลยนะ
อร่อยจริง
อร่อย
เอ้า เฮ้ยทำเองปรุงเอง
เฮ้ยมันอร่อยเฉยเลย
เรื่องใสรอบนี้เรื่องใส
ธรรมดาทุกคน
ผมจัดเต็มผมยกให้เป็นที่สุดของทำเองกินเองในปีนี้เลยครับผม
คุ้มไหม3,500
คุ้มมาก
เฮ้ยเวฟอ่ะเวฟอ่ะ คุยขัด เป็นไงบ้าง
อร่อยจริง
โอเค
อุ้ยโอ้ ใหญ่ แล้วถ้วยนี้คือถ้วยละพันนะฮะ
เฮ้ย
ต้องเปิดแล้วแหละสกาปลากระป๋อง
เฮ้ย
อุ้ยตรงนั้นไม่คุ้ยอ่ะอุ้ย
อย่างนี้
เดี๋ยวพี่จะขอเพิ่ม
เป็นไงพี่ อร่อยยืนหนึ่งปอติ๊กตึงยืนรอยืนรอ
ไม่น่ามันมาช้า
อร่อยครับอร่อย
โอ้โหทุกคนประทับใจนะทุกคนนะครับอยากให้เมนูหน้าทำอะไรก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ
กินนี่
น้องทำให้พี่หวั่นไหวโดนอกโดนใจฉิบหายแล้วไงผัวน้องโทรตามไหนบอกไม่มีใครตอนที่ถาม